ครับวันนี้เรามาฟังเสียงอ่าจากรถตู้นะครับ คันทางพู้นน่ะเปิดแต่ไฟอย่างเดียวครับ เสียงนี่เปิดจากรถตู้ครับ ระยะนี้ประมาณ ห้าเมตรนะครับนี่ <laughs> จากท้ายรถกับวิดีโอ
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่าน ไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสน อยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่านไป รอบกายฉัน มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่อง แสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี ผ่าน
ครับ อันนี้ภายในนี่ บ่มีเสียงนะครับ ปิดปิดไว้นะครับ เปิดแต่ข้างนอกครับ
มองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่อง แสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่อง
เสียงแมงหิ่งห้อย <laughs> มีมี
แสง วันนี้คืนนี้เธอ
คันนี้ ที่เด็ดเลยครับนี่คันที่เด็ดเลย
หาย ไป
คันนี้
จากดวงตาฉัน
มิดโลนะครับ คันนี้มิดโลสิบนิ้วสี่ดอกนะครับ แล้วก็เสียงกลางเป็น
ใจ เธอ
แปดนิ้วนะครับแล้วก็แหลมใหญ่นะครับ
เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้
คันนี้ใส่ power สองตัวนะครับครับ
ห่าง
ครับนะครับ power สองตัว
วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน
คันนี้
มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้ ห่าง
ครับผม คันนี้ก็ใส่ power เสียงกลางสองตัวครับเพื่อนครับเนี่ยเสียงกลางที่เห็นนี่นี่คือใส่ power สองตัวครับนะครับ งบหน่อยครับงบหน่อย power ตัวหน่อยครับพันกว่าบาท มื้อนี้นะครับมื้อนี้งานวันเกิดสร้างเดียวนะครับสร้างเดียว
บอกว่าคือบ่มีการลงทุนอย่างเลยถ่ายแบบล้วนๆแล้วก็ลง
สร้างเดียวของเรานะครับ ผู้ใด
เอาลงน้ำกลุ่มน้ำหยัง
นี่ไหมนี่ไหม
สนใจสมมอไซค์สร้างเดียวนี่สุดยอดนะครับ ครับแล้วมันกินข้าวแรงครับกินข้าวแรง
ไปสั่งเดียว มือบอกกว่า
มื้อนี้ มื้อนี้มีหยัง
ลาบเป็ดลาบเป็ดลาบเป็ดครับพ่อ
ลาบเป็ด
อันนี้หัวหัวเป็ด
แม่พี่น้อง
ย่างเสียบเลยเลย
ท่าบี
ส่วนไหนเบิ่ง
เอาเป็ดข้าเบียร์ใบ เสียบครับ <laughs>
แซ่บ
เอาโคโค่โคอีท่าเดียว
นะครับอันนี้เราเปิดเพลงจากโทรศัพท์นะครับ เอา
เพลงโจโจดีกว่า
โอเค
วันนี้บ่แจ้งหาเมียเด้อมื้อนี้
หมอลำนะครับหมอลำ
อ่าได้ยินบ่เพิ่นบอก
พี่น้องเขาขอมานะ
หมอ
ได้ยิน
คะเอฟซี
เอา
บ่เพิ่นบอก
จากทางสปปลาวอาตมาลอง
เอาตำรวจจับไหม ซอยหอยเนี่ย
มักบ่าวเมียปากกากฐินขึ้นทิน
จบเลยครับ
สั้นเอา
ตำรวจจับ
กระถินขึ้นทินก่อนค่ะอาจารย์นักดนตรีแล้วก็
โจโจนะครับโจโจอันนี้โจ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 
ซอยหอยเนี่ยตำรวจจับ
มักบ่าวเมียป่า อาจวดจ้า เงาอย่างเดียว
เงาอย่างเดียวนะฮะ
ก็ต้องเว่าหลายข้าเจ้าสิหักค่าโตน่ะนะ วันนี้ขอบคุณนะคะ
คัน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 นี้ก็มีเครื่องเสียงกันนะครับคันนี้
น้องหมิวด้วยนะคะ น้องหมิวหรือพี่หมิวก็ไม่รู้
คันนี้ล็อกวะคันนี้ล็อกวะ
ฝรั่งเนี่ยสนองฝรั่งเล่า
คันคันนี้ก็
ได้สีผมด้วยนะ
ขาซิ่งครับขาซิ่งคันนี้ขาซิ่งครับ
เฮ้เฮ้
รีแม็กตัวเก่านะครับคันนี้ก็เป็นขาซิ่งนะครับ
กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ
คันนี้ก็มีเครื่องเสียงกันครับเดี๋ยว ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้โชว์ เดี๋ยวเปิดไฟเบิ้ง ครับห้ามนี่ ครับผม คันนี้ตู้บักใหญ่เลยครับนี่คันนี้ คันนี้ อ่า ซับ สิบสองนิ้วครับแต่ว่าเน้นเน้นตู้ใหญ่ครับเนี่ยเน้นตู้ใหญ่ ครับผมแล้วก็ เสียงกลางกับท่านเน้นๆปานใดครับงบบ่ทันได้มีนะครับเสียงกลางก็แบบธรรมดาครับคู่ละสองสามร้อยนะครับใส่ แต่เน้นเบียดเน้นเบียดตู้ใหญ่ก่อนครับคันนี้ นี่นะครับ พอฟังครับพอฟังครับสะเทือนเลยทีเดียวนะครับคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟเช็คไฟเช็คไฟ สวิตช์คันนี้ก็มีแค่ปีแล้วก็เอาสวิตช์ก็ใช่ปะ เจ้าของผู้เฮ็ดก็ลืมเลย สวิตช์น่าจะอยู่ฝั่งไหนเนาะ นะครับ คันนี้อะ เฮ็ดคือเอื้อนนะครับในทีมงานนะครับ เศร้าหาสวิตช์เพื่อนก่อน เจ้าของผู้เฮ็ดลงหม่องสวิตช์เอาเกิดเงือดไหลเออจำได้แล้วจำได้แล้วนี่เสียงไว้นี่นี่สวิตช์เอาแม่นวะ <laughs> หลง เอาไว้ใส่เนาะสวิตช์เนาะ โอ้พี่พี่คันนี้สวิตช์เสียงไว้ใต้พี่ ปกติปีนก็อีกเข้าไปอยู่ข้างในนี่แหละครับอ่าพอดีเจ้าของรถเพิ่นก็มั่งดู มักมั่ง เนี่ยปีกสวิตช์อยู่นี่นี่ อ้าวไฟไม่มีโอ้คันนี้ถอดระบบแล้วครับเพราะว่าคันนี้สิสิยกเฮ็ดใหม่นะครับถอดระบบไฟออกแล้วนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ อันนี้สวยงามนะครับสวยงาม ตู้บักใหญ่ นั่งหัวต่ำครับนั่งหัวต่ำ แล้วก็ นอนได้สบายครับนั่นแหละสวยงามนะครับ เดี๋ยวปิดไฟไปก่อน อึ๊บ เอาครับวันนี้ก็ฝนปล่อยๆนะครับ คันนี้บ่ได้เปิดเด้อบ่ได้เปิดเสียงเปิดแต่เปิดแต่ไฟซื่อ คันต่อสาย เอาละครับ ไอ้ฝนครับปล่อยๆปล่อยๆนะครับ เอาละครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยพี่น้องเด้
เนี่ย
อก่อนนับกันค่ะ ผลงานเพลงเพราะๆนะคะจากน้องหมิวนะคะ เฮ้ยพระเจ้าขอเหล่ากองสุดท้าย เดี๋ยวจะให้เด้อพี่น้องเด้อ โอเค เรากองสุดท้าย โอเคยายา โอ้ยขี้เดียดเร็วฝรั่งเลยเนาะ เฮ้ยเฮ้ย คำอายสั่ง ยังดังก้องอยู่บอนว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 อนหัวใจเส้นห่วงหาวอน
เพื่อเพื่อเพื่ออะไรพี่น้อง
ยามนอนก็กอดหมอนเส้นทาง
เบาเบา
บอกเคยลืมหากันกิน เธอกินสตอ ก็คิดใจมากะทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนผู้เบาเอาง่าย
นะครับตัวเจ็ดเรามาแล้วนะครับตัวเจ็ด แหมสีสันสวยงามครับตัวเจ็ด เออ ครับ นี่ตัวเจ็ดเราเรามาดูตัวเจ็ดกันดีกว่านะครับ นะครับเรามาเบิ่งกันตัวเจ็ดนะครับ เปิดไทยเปิดไทยเปิดไฟน้ำ ครับเมื่อนี้ เมื่อนี้เขาบ่เน้นเสียงครับ <laughs> เมื่อนี้เขาเน้นโชว์ไฟอย่างเดียวโชว์ไฟหน่อยโชว์ไฟหน่อย อ่าตัวเจ็ดของเราอีแหล่หน่อยของเขานะครับ ที่เด็ดเลยครับคันนี้ เปิดไฟหน่อย อ่ะ อ่า
สบายดีนะคะพี่น้องทางลาวนะคะ
มาแล้วครับ อีแหล่หน่อยของเขานี่ตัวเจ็ดเลยเด้เนี่ยนี่โชว์ไฟไปก่อนเอา ติดบ่วะ มาแล้วครับติดแล้ว นี่ สีสันสดใสสวยงามครับคันนี้ซับสิบสองนิ้วดอกเดียวนะครับนี่ นี่ power ขับซับนะครับ นี่ครับเสียงกลางเป็น แปดอันหกนิ้วนะครับแล้วก็มีแปดนิ้วตู้ข้างในนะครับเดี๋ยวย่ำนั้นเขาตั้งออกมานะครับ ครับสีสันสวยงามนะครับเป็นไดเป็นได มาเบิ่งบรรยากาศรวมๆครับ อ่าหมู่บ้านนี้บ่มีไฟฟ้าด้วยครับบ่มีไฟฟ้าใส่ไฟโซลาร์เซลล์ครับ ใส่ไฟโซลาร์เซลล์นะครับบ้านหลังนี้ หมู่บ้านนี้ไฟฟ้าบ่บ่ทันได้เข้าถึงนะครับ นี่ครับ เฮฮาครับมื้อนี้งานวันเกิดสร้างเดียวครับ นี่ครับนี่ครับนี่ อันนี้เป็นระบบ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็มีหม้อแบตเตอรี่นะครับหม้อแบตเตอรี่เปิดไฟตรงไหนวะ ไอ้เปิดไฟตรงไหน เปิดไฟตรงไหนเปิดไฟ เนี่ยเอาละครับเปิดไฟ นี่นะครับอันนี้เป็นระบบ โซลาร์เซลล์นะครับ แบตเตอรี่หน่วยหนึ่ง อันนี้ตัวชาร์จ อันนี้ตัวชาร์จ อันนี้ตัวแปลงแปลงไฟเป็นไฟบ้านนะครับนี่
อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์ pure sine wave เนี่ยแก้ว
แผงอยู่ทั้งหลังคา
แผงชาร์จอยู่ทั้งหลังคานะครับแผงชาร์จเขาคงอีกว่าเปลี่ยนไปหลังคาครับเนี่ยเบิ่งสำนีว่าเมื่อวานนี้นะครับ อ่าว่าท่านได้มีไฟฟ้าเข้ามาถึงครับต้องใส่แบบระบบโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับอันนี้คือเจ้าของวันเกิดของเราช่างเดียววันแล้ว <laughs>
ไม่มันเกี่ยวไม่ที่ตัวนี้เขาไปฟาดมันเด้อ
เป็นไงครับเสียง อันนี้เราเปิดพอฟังเปิดแห้งกว่านี้โซกันบ่รู้เรียงนะครับถ้าซ้ำนี่ก็โซกันบ่รู้เรียงเพราะแห้งแล้ว
เรื่องไม่เขาน้องมีได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้อง
บ้านหลังพุ่นก็ใส่ระบบไฟโซลาร์เซลล์กันครับ นะครับ อันเห็นไฟยันบ่ครับ อันนั้นคือโรงไฟฟ้านะครับนั่นโรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้า น้ำพองครับนี่โรงไฟฟ้าน้ำพอง อันนี้ตั้งอยู่อำเภอน้ำพองนะครับแนมเห็นไฟยันไฟยันอันกันคือโรงไฟฟ้าน้ำพองครับหมู่บ้านนี่ เป็นอ่าเป็นคุ้มนะครับ คุ้มที่ตั้งไม่นะครับ ยังบ่ทันได้มีไฟ สามสี่ปีแล้วครับอยู่นี่ <laughs> เพิ่นบ่ทันได้เอาไฟมาให้อยู่ขนาดอยู่ใกล้ๆเอาอยู่ใกล้โรงไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเป็นหยังเฮาม่วนอย่างเดียวนะคาราโอเกะ พร้อมนะครับ ทีมงานเครื่องเสียงเฮาม่วนอย่างเดียวครับพี่น้อง ผู้ใดที่ เขามาเบิง สนใจ อยากรู้ว่ารถแต่ละคันเฮาเฮ็ดแบบใดมาแบบใดเนี่ย พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ครับหมู่เฮานี่บ่แม่นร้านนะครับแล้วก็บ่ได้รับจ้างนำคือว่า เฮ็ดฟังม่วนๆตามสไตล์ผู้บ่าวไทบ้านบ้านนอกครับบ้านนอก บ้านนอกบ้านนอกเลยครับนี่ บรรยากาศอย่างเดียวครับนี่นี่บรรยากาศอย่างเดียวนะครับ
Grab มาพร้อมกับมาตรฐานใหม่
เบิ่งลวดพุ่นน่ะ นี่
ใส่ใจในเรื่องความสะอาดมากขึ้น โดยเฉพาะจุด
พุ่นแล้วของแท้
จากเดตตอ
<laughs> มันต่อไป
ให้คุณมั่นใจทุกครั้งที่เดินทาง
ยุ่งหลายครับต้องใส่ยากันยุง ขามโฆษณาทองหัวหน้า <laughs>
กันละกันค่ะ
นะครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับ ก็เริ่มฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube ของ อันนี้ก็ลงช่อง YouTube พยุงศักดิ์นะครับ คนติดตาม หนึ่งหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกว่าคนนะครับฝากติดตามผมมาหลายๆด้วยครับ ฝากติดตามผมมาหลายๆในช่อง YouTube พยุงศักดิ์ ข้อยุ่นนะครับ ขอฝากกันด้วยครับเด้อ ไปมี รถซิ่งรถสวย รถเครื่องเสียงนะครับไม่ชมให้เบิ้งนะครับ มีมอไซค์ซิ่งน้ำครับ ครับ อ๋อนั่นนี่ไล่ต่อไปครับนิสสันเอ่อนาวาร่า
ฮัลโหลฮัลโหล
เอ็น ที สามร้อยเนี่ยคันนี้ไล่ต่อไปสิใส่เครื่องเสียงกันครับ
เอาไปเด้อ
อ่าแล้วก็วีออสรถเก๋งวีออสนะครับคันนี้ก็ใส่กันครับเนี่ย <laughs> เอาละครับมายาวกันต่อครับ ฮึบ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  เอาละครับ
บอกให้มาครับมาครับมาครับ
มามาครับ
บอกให้มาครับมาครับมาครับบอกให้มาครับมาครับมาครับตำรวจจับ มาครับข่อยได้เท่า เพิ่นตั้งด้านทางโค้งพอดีใบ ขับขี่ข่อยก็มีอยู่ดอก แต่เขาว่าเพิ่นจับหมวกกันน็อกข่อยก็เลยถอดออกดึกทิ่มเข้าป่า
ก็คือบรรยากาศเรียบเรียบง่ายๆนะครับ
เจ้ามาหับข่อยแน่ บอกให้มาครับมาครับมาครับบอกให้มาครับมาครับมาครับ
หมู่บ้านนี้ก็มีแต่
บอกให้มาครับมาครับมาครับ
ก็มี นะครับ
ตำรวจจับ
คนวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวครับ
มาครับข่อยเถอะครับ
คุมนี่คุมตังไม้นะครับก็มีผู้เฒ่าผู้โถแน่กับ
กฎหมายไม่เปิดไฟใส่หมวกไฟกระถอดหมวกวางไว้ตะแกรงบิดคันเร่งให้ไฟส่องแสง
บ่หลายครับ
ไฟกระแยงถือหมวกพอด
โอ้ยคันนี้คือเจียดแท้ไฟไฟคันนี้คือเจียดแท้เนี่ย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังว่าข่อยผิด บอกให้มาครับมาครับมาครับ
ครับคือบรรยากาศ ผู้ใด ที่เขามาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ช่องพยุงศักดิ์ ข้อยุ่นนะครับช่อง YouTube นะครับขอติดตามในด้วยครับเด้อ วันนี้ต้องขอตัวไล่ไปก่อนครับไล่ตายจักหน่อยนะครับเพราะ คนถือกล้องก็บ่ไหวแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวอีได้นั่งแล้วหิวข้าวแล้วครับ
ไปทางใด
ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง
กับพ่อ
YouTube พยุงศักดิ์ ข้อยุ่นนะครับ
ขัน กันแตกสวดส
ขอบคุณครับ